สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ของเกม Black Desert Online นั่นเอง ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูเดททุกช่องทางด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแพทอัปเดตนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันด้วยเนาะ แต่ว่าเรามาเริ่มกันที่แพทอัปเดตก่อนนะคะ อย่ารอช้ากันดีกว่า ไปดูกันดีกว่าเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ไปเลย ฟิว เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นั้นก็คือ มีการปรับเปลี่ยนการแสดงทีมสังกัดและสมาชิกกิลด์บน minimap ในสนามรบแดงนะคะ ก็คือเอ่อปรับเปลี่ยนการแสดงผลบน minimap ตามสังกัดของทีม โดยไม่คำนึงถึงสถานะของกิลด์อีกต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ไอคอนของฝ่ายตรงข้ามที่ปรากฏบน minimap จะถูกแสดงผลเป็นสีฟ้าในกรณีที่ใช้ตัวเลือกการตั้งค่าการแยกแยะสีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะปรับ เอ่อ อันนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเราตั้งค่านะ เป็นแยกแยะสี แต่ว่าถ้าไม่ได้ตั้งค่าไว้ก็จะปรับใหม่ให้เป็นเห็นทีมตัวเองเป็นสีขาว เห็นทีมฝั่งตรงข้ามเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคกว่าจะคิดได้เนอะ พี เอ บางทีดูก็งงแบบขาวทั้งแมปเลยดูไม่รู้เรื่องนะคะ ซึ่งเขาก็ฝากมาบอกด้วยว่า เออ เขาก็รู้แล้วเขาก็เลยปรับอัปเดตครั้งนี้ดูเผื่อมันจะดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ได้ดูว่าใครเป็นศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็เขาได้เอ่อปิดรอยร้าวแห่งยามาและแท่นบูชาสีเลือดนะคะ ไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้ชั่วคราว เนื่องจากกำลังจะมีการเตรียมเนื้อหาปรับปรุงใหม่นะคะ ฉะนั้นก็ใครจะเข้าไปเล่นอันสองอันนี้ตอนนี้ก็ขอให้งดไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ปิดชั่วคราวอยู่นะจ๊ะ อืม ก็จะทำให้ไม่สามารถรับ quest ได้บางส่วนนะคะ ก็เกี่ยวกับแท่นบูชาสีเลือดแล้วก็รอยร้าวแห่งยามานะคะ ก็ใครจะไปทำ quest ช่วงนี้อันนี้ก็เว้นๆไปก่อนนะจ๊ะ บอกว่าปรับเปลี่ยนให้ไม่สามารถตรวจสอบ quest แท่นบูชาแห่งเลือดสุสานแห่งดวงดาวได้อีกต่อไปในแถบ quest แนะนำนะคะ เลเวล ห้าสิบหก ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขสำเร็จ quest ภายในเหวลึกซึ่งเป็นบทสุดท้ายของบันทึกของคาพาเล่มที่สี่นะคะ เปลี่ยนให้เป็นสนทนากับอาฮีฟที่ปกป้องแท่นบูชาแห่งเลือดในสุสานแห่งดวงดาว ก็เพียงพอนะฮะ แล้วก็ อืม อันนี้ก็เกี่ยวกับปรับ quest เหมือนจะปรับให้ง่ายขึ้นนั่นแหละทุกคนง่ายๆ ต่อไปนะคะ ทุกอาชีพเลยก็คือ ปรับปรุงเรื่อง เอ่อ เวลาเราไปฟาร์มที่พวกเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียตรงแถบฮาดุมนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่จะต้องมา ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอาวุธกันอีกแล้วนะทุกคน ถ้าเราเจอแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าที่มันเกิดมาเป็น buff ใช่ปะ ที่มันเป็นวิญญาณอะ แล้วเราก็ต้องคุยเพื่อแบบเปลี่ยนอาวุธเพื่อให้ตีมอนเออร์เวียได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเขาปรับให้เป็น buff แล้วก็แค่คุยกับน้องเหมือนเดิมนะ คุยกับวิญญาณเฉยๆก็จะได้ buff เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่สามแบบใช่ไหมนั่นแหละแต่แบบไหนมันก็ตีได้เข้าเออง่ายๆเหมือนกันนั่นแหละนะคะก็คือไม่ต้องมานั่งเออเปลี่ยนอาวุธกันอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเนาะแม่บ้านก็รออยู่เช่นเดียวกันก็มาแล้วนะคะ ถึงแม่บ้านจะไม่ค่อยได้ฟาร์มเออร์เวียก็เถอะ <laughs> โอเคต่อไปเพิ่มฟังก์ชันที่ทำให้สามารถเอ่อทำให้ตัวละครนะคะวิ่งเต็มฝีเท้าได้โดยอัตโนมัติเมื่อเราวิ่งเคลื่อนที่อัตโนมัติอยู่นะคะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดชิปกันอีกต่อไปแล้วนะคะก็จะมีปุ่มให้ติ๊กนั่นเองนะเผื่อแบบใครจะวิ่ง auto ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ต่อไปนะคะก็เอ่อเรื่อง Dark Knight เนาะก็คือมีการปรับปรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของ Dark Knight นะคะก็อันนี้ก็แม่บ้านไม่ได้แตะ Dark Knight นานแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันดีขึ้นยังไงเนาะแต่เหมือนหน้าของ Dark Knight จะละเอียดขึ้นใสขึ้นนิดนึงนะคะส่วนสีผิส่วนผิวเนี่ยก็เหมือนแบบกระจะหายไปนะก็คือผิวเนียนขึ้นนะเท่าที่ดูจากรูปเปรียบเทียบตรงนี้นะคะทุกคน โอเคแล้วก็โนวานะคะรู้สึกจะมีการปรับ skill ของโนวา Awake นะคะแต่ว่าจะเรียกว่า nerf ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะไม่ได้เล่นโนวา Awake นั่นเอง <laughs> ก็ไงใครเล่นโนวา Awake ก็รบกวนมาบอกกันด้วยนะคะแต่เหมือนจะปรับให้เล่นแต่เหมือนคนก็ไม่ได้บ่นเท่าไหร่นะ โอเคแล้วก็เศษนะคะก็เรียบร้อยนะคะโดนตอนนี้ก็ปรับให้จากเทพมากเหลือแค่เทพเฉยๆอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ ก็คือเอ่อเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังบางส่วนเนาะก็คือปรับ skill อ่า skill ไหนเนี่ยขอดูก่อนถอดถอดอัตราการติด critical ของทักษะพุ่งทะลวงนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไม่ให้ตัวละครเนี่ยหายตัวไปและปรับเปลี่ยนผลคงกระพันให้เป็นผล super armor สำหรับทักษะจรัสแสงซึ่งทักษะนี้จะเป็นทักษะที่เอาไว้แบบเอออะไรนะ dash นั่นแหละ อ่ะซึ่งทีมงานได้ฝากมาบอกว่าที่ได้ตัดสินใจปรับครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแข็งแกร่งเกินไปนั่นเองนะคะก็คนน่าจะบ่นเยอะก็เลยปรับนั่นเองนะคะ อือฮึอือฮึ <laughs> แล้วไหนบอกว่าไม่ nerf ตัวไหนแล้วไง แต่ก็เอาเหอะ เดี๋ยวเศษมันก็ขี้โกงเกินไปจริงๆนะทุกคน <laughs> ต่อไปคอแซค่ะคอแซ คอแซก็เอ่อขยายให้สามารถใช้งานความโกร่งผู้ดำได้นะคะก็น่าจะเป็นพวก เอ่ออะไรนี้ของคอแซก็มาลืมมาอ่านกันนะคะใครเล่นโนวาเวกเศษอเวกหรือไม่ไม่รู้เศษสืบทอดด้วยเปล่าแล้วก็คอแซก็อย่าลืมมาอ่านกันด้วยนะว่าของตัวเองโดนปรับอะไรนะคะใครที่เล่นตัวพวกนี้เป็นตัวหลักอาจจะได้ไปปรับตัวกันได้ต่อไปนะคะ อ่ะ ต่อ เอ่อ quest ความรู้นะคะ ก็ปรับปรุงให้สามารถเข้าสู่อาโทรักซิออนผ่าน เอ็น พี ซี โซบาเคียในห้องหินโบราณได้แม้จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ดำเนิน quest มาก็ตามนะคะ แต่หากสำเร็จ quest อาโทรักซิออนช่วงเวลาที่ปิดผนึกของบาอาซึ่งเป็นหนึ่งใน quest หลักอาโทรักซิออนบามาเคียนะคะ ก็ก็คือเหมือนตอนนี้ปรับให้ quest เป็นแบบทำแค่ตระกูลละครั้งเดียวก็ถือว่าไปได้ทุกตัวแล้วนะคะ คือของเก่าอ่ะมันต้องปลดล็อกเป็นตัวละครตัวละครไปไง วุ่นวายมากตอนนี้ก็โอเค ก็ดีก็โอเคอยู่นะ ไม่งั้นต้องมานั่งทำกันตาเหลือกเลยใครเปลี่ยนตัวละครแล้ว <laughs> อืม ต่อไปสงครามฐานและครอบครองนะคะ แอบยาวพอสมควรเนาะ อ่ะ เพิ่มค่าความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีประตูไม้และรั้วไม้ด้วยทักษะโจมตีของม้านะคะ ขณะดำเนินการสงครามฐานและครอบครอง เพิ่มค่าความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีประตูไม้และรั้วไม้ด้วยทักษะโจมตีด้วยเขาพุ่งตัวกระทืบเท้าหน้าและการโจมตีพื้นฐานของช้างกิ้ว แก้ไขให้แสดงข้อมูลผู้นั่งพาหนะโอเกอร์โทรที่สามารถนั่งได้ในสงครามครอบครองนะคะ ปรับเปลี่ยนจำนวนสูงสุดของหอคอยเปลวไฟที่สามารถก่อสร้างได้ในสงครามฐานระดับสี่จากสามอันให้เหลือสองอัน ปรับเปลี่ยนจำนวนสูงสุดของฐานช้างนะคะ จากสองอันให้เป็นหนึ่งอันในฐานระดับสี่ เพิ่มรั้วกั้นบ่อบางและรั้วไม้บ่อบางในสงครามฐานและครอบครอง ไอเทมสิ่งก่อสร้างในสังกัดทั้งหมดที่ใช้ในสงครามฐานและครอบครองนะคะ ได้ถูกปรับให้เรียบง่ายลงในไอเทมเดียว ก็คือเขาบอกว่าจากนี้ไปท่านสามารถเออสร้างสิ่งก่อสร้างในสังกัดทั้งหมดได้ตั้งแต่เครื่องยิงลูกศรหอคอยเปลวไฟด้วยเครื่องมือก่อสร้างในสังกัดนะคะ อืม ก็คือไม่ต้องมานั่งซื้อแยกอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็ เออแม่บ้านไม่ได้เป็นคนปักบ้านนะ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ว่ารวมๆแล้วเขาก็บอกไว้ว่า อืม ก็นั่นแหละ ก็คือปรับให้มันง่ายขึ้นไม่ต้องมาแบกหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้มีอันไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็มอบรางวัลทางจดหมายตามผลลัพธ์ของกิลด์ที่ผู้เล่นเอ่อไปเป็นคนจ้างวอนนะคะ ก็คือเป็นวีรบุรุษสงครามนั่นเอง กรณีที่สูงสุดสิ้นสุดการว่าจ้างในสถานะที่ยังไม่ได้รับรางวัลเข้าร่วมนะคะ ก็เอ่อจะส่งมอบรางวัลตามผลให้นะคะ มาวันนี้นั่นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม อ่ะต่อไป เพิ่ม ยู ไอ แบ่งทักษะที่สามารถค้นหาผลของทักษะผู้นำทักษะที่ได้รับการเร่งรวมไปถึงทักษะไม่ใช่ทักษะรวมไปถึงทักษะสถานะผิดปกติเช่นผลสตาร์ผลช็อตและผลทุบได้อย่างง่ายดายในตัว K นะคะก็ตัว K คือหน้าต่าง skill นั่นเองก็ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงใหม่แบบนี้เลยนะคะนิดนึงแล้วก็ให้ค้นหาอะไรได้ง่ายๆขึ้นนะคะ เพิ่มข้อความอธิบายให้สามารถตรวจสอบคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับการเรียกคืนได้เมื่อเรียกคืนรั้วที่ติดตั้งไป เอ๊ะ อันนี้เกี่ยวกับรั้วใช่ไหม แล้วก็มีขยายขนาดของปุ่มเลื่อนใน ยู ไอ ดังต่อไปนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับปุ่ม ยู ไอ ต่างๆเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอันไหนไปก็เอ่อบอกได้นะคะ แล้วก็หรือใครจะมาอ่านอะไรเพิ่มก็มาดูกันได้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ วันนี้เห็นกิจกรรมตั้งห้าอันเนี่ย อ่ะ เราอย่ารอช้าไปดูกิจกรรมกันเลยไปเลย ฟิว กิจกรรมสงครามปราบ World Boss นะคะ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง แปด กันยายน สองห้าหกสี่ นั่นก็คือช่วงนี้จะเพิ่มอัตราการได้รับเอ่ออุปกรณ์ World Boss เป็นสองเท่านั่นเองนะคะ ก็คือแบบพวกอาวุธดันเดเลียนคาจาคาหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือไปตี World Boss แล้วมีโอกาส drop อุปกรณ์ World Boss เพิ่มขึ้นสองเท่านั่นเองนะทุกคน เอ่อส่วน World Boss เนี่ยมันจะไม่ปรากฏตัวในเซิร์ฟเวอร์โอเปียใหม่อาชาและซีซั่นอาชาอยู่แล้วนะคะ เผื่อใครไม่รู้นะ <laughs> ซึ่ง World Boss ที่เขาพูดถึงก็จะมีเบล กามอส คาราดา คาจาคา นูเวอร์ โอฟิน แล้วก็คูทุมนะคะ อ่า แล้วก็สามารถตรวจสอบตาราง World Boss ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะ อ่า ก็อันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กิจกรรม Hot Time บอกลาฤดูร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง แปด กันยายน สองห้าหกสี่ นั่นก็คือ เอ่อ เพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และค่าประสบการณ์ทักษะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะทุกคน โอ้ แบ่งๆกันนะคะ อย่าตีกัน <laughs> อ่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้จบซีซั่นนะคะ ก็อย่าลืมไปรีบไปเวลตัวละครซีซั่นให้ถึงเลเวลหกสิบเอ็ดนะทุกคน โดยที่อย่าลืมนะว่าจะได้รับหินดำแห่งขึ้นเกาะแข็งด้วยนะคะ เอามาตีบวก เอ่อ อุปกรณ์ทูบัลล่าให้เป็น V ได้หนึ่งชิ้นนะเนาะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอเค ก็ เอ่อ Hot Time อันนี้ก็จัดมาเพื่อทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งคน เอ่อ ธรรมดาแล้วก็ตัวละครซีซั่นเลยนะคะ กิจกรรมรอนักผจญภัยหน้าใหม่และนักผจญภัยที่กลับมาอยู่เลย กิจกรรมนี้ก็เหมือนจะมีสองอัน เดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกนะคะ ก็หมดวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่เนาะ นักผจญภัยหน้าใหม่คือนักผจญภัยที่เชื่อมต่อเข้าเกมภายใน สามสิบ วันหลังจากสร้างรหัสผ่านที่สองนะคะ ถ้าเลยไปแบบวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็คือ ไม่ถือว่าเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่แล้วนะทุกคน อ่ะ สิ่งที่นักผจญภัยหน้าใหม่จะได้นะคะ ก็คือกล่องเซตอาวุธชุดแฟร์เจ็ดวันนะคะหนึ่งชุด ใบขยายกระเป๋าสัมภาระสี่ช่องหนึ่งอัน เอ่อกล่องเซตอาวุธชุดนี้รู้สึกจะเป็นชุดประจำตัวละครของทุกตัวละครชุดแรกเลยนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็อ่ะต่อไปวันที่สามจะได้ลูกนกคูคู่วันที่สี่ได้กล่องสัญญาได้สาวรับใช้หนึ่งตัวนะคะ รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาอันไหนเนาะว่าจะเอาแบบเป็นเอ่อคลังเก็บของหรือว่ารับจ้างนะคะ เอ้ยตลาดซื้อขาย โอเค วันที่ห้าทองแท่งร้อยจีวันที่หกนะคะเหรียญตาชาคทูเรืองแสงวันที่เจ็ดลูกเต๋าของพูดดำเดี๋ยวขอเอาอันหลักๆเลยแล้วกันเนาะวันที่เก้าก็จะเป็นคูปองลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอันนะคะ แล้ววันที่สิบกับสิบเอ็ดก็จะเป็นหนังสือลับแห่งโอมูลและพรคามาซิวเอ่ออย่างละเจ็ดวันนะคะหนึ่งเล่ม อืมแล้วก็วันที่สิบหกทองแท่ง หนึ่งพัน จี หนึ่งอันนะคะ มันเท่ากับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะคะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดหอสารพัดประโยชน์เจ็ดวันหนึ่งอันนั่นเอง แล้วก็วันที่สิบเก้านะคะ แล้วก็ยี่สิบจะได้รับคูปองลดราคาชุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะคะ แล้วก็คูปองลดราคา วี พี สามสิบวัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอันนั่นเองนะคะทุกคน ว้าว ไอ้วันที่แม่บ้านไม่ได้อ่านเนี่ยคือไม่ใช่ไม่มีนะ แต่แม่บ้านขออนุญาตข้ามไปนะคะ เดี๋ยวจะนานเกินอะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นนักผจญภัยที่กำลังจะกลับมานะคะ ก็หมดกิจกรรมอันนี้วัน วันที่ สิบสาม ตุลาคมเช่นเดียวกันนะคะ นักผจญภัยที่กลับมาคือคนที่ไม่ได้ทำการเชื่อมต่อเกม ไม่ได้ใช้งานซื้อ เอ่อ ตลาดซื้อขายในเว็บและในแอปนะคะ มาแล้วรวมทั้งหมด สามสิบ วันขึ้นไปเนาะ ก็สำหรับใครที่กลับมานะคะ สิ่งที่เขาจะแจกก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน แต่ขอเอาอันหลักๆเนาะ ก็มีกล่องสนับสนุนนักผจญภัยที่กลับมานะคะ วี พี เจ็ดวันหนึ่งอันนะคะ แล้วก็พวกเหรียญตราชาคาทูเรืองแสงต่างๆเนาะ แล้วก็เฟลสแต็ก สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็มีกล่องเครื่องประดับระดับสูงให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กล่องสนับสนุนการ เอ่อ นักผจญภัยเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะมีพวกตำราการฝึกฝนให้นะคะ แล้วก็มีเฟลสแต็ก มีหินคอน มีอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเปิดได้จนถึงเลเวล หกสิบเอ็ด นะคะ ก็คือจะมีให้ หนึ่ง กล่อง แล้วก็จะเปิดได้ตอนเลเวล ห้า เก้า หกสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ด นะคะ รวมเป็นทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกันนั่นเองนะคะ กิจกรรมรางวัลเช็คชื่อที่เลือกได้ตามสไตล์ของนักผจญภัย เอ้ย เออ นั่นแหละ ถูกแล้ว <laughs> ยี่สิบหก สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะก็อันนี้เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงเป็นแบบกล่องบางอันที่เขาแจกนะคะ มันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาของอะไรในนั้นเนาะ มันก็จะมีกำหนดให้เรานะคะ อย่างวันที่หนึ่งเนี่ยก็เริ่มวันพรุ่งนี้เนาะ ยี่สิบหก สิงหาก็จะมีเป็น เอ่อ กล่องสำหรับการต่อสู้หรือชีวิตหนึ่งอันนะคะ ก็กล่องเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่คือสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากล่องระริบยาของชาคาทูต่อสู้หรือว่าชีวิตนะคะ หรือว่าเอากล่องชาคาทูที่ล้ำค่านะคะ อันนี้ก็เราก็ไปนั่งเลือกกันแล้วกันนะว่าเราจะเอาอะไร ก็มีวันอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถจะมันจะแบบมีให้เราเลือกอะแหละว่าเราจะเอาอะไรนะคะ ก็ลองอ่านอ่านดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างเราจะเอาอะไรดีเนาะ กิจกรรมโปรโมชั่นลดราคาแพ็กเกจนะคะ หมดหนึ่งกันยายนนะคะ อ่าลดทั้งในเอ่อหน้าเว็บแล้วก็ Steam เลยนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เดี๋ยวเราขอชะแวบไปดูกันหน่อยนะทุกคน อ่ะแพ็กเกจนี่นะคะ อ่านี่ก็เออเดี๋ยวนะถ้าทำไมของแม่บ้านมันลดแต่แค่อันแรกอะ <laughs> อันที่สองที่สามมันลดไหมทุกคน เพราะว่าของแม่บ้านมันลดแค่อันแรกอย่างเดียว จากสองร้อยบาทนะคะ เหลือหกสิบบาท อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยซื้อ หรือว่าปีนี้ยังไม่เคยได้แบบซื้อแพ็คอีกรอบหนึ่งก็ซื้อก็ดีนะคะ เพราะว่าหกสิบบาทเนี่ยแต่ว่าคุณได้กล่องห่อคูปองเนี่ยรู้สึกจะมีเป็นทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แฟชั่น ยี่สิบ หรืออะไรอย่างมีสามใบอะจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นกล่องใบลดราคานะคะ มีให้หมดสามใบเนาะ ก็ก็ วี พี สิบห้า วันในราคา หกสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อเลยนะในปีนี้ ถ้าใครเคยซื้อไปแล้วอะไม่ว่าลดครั้งไหนแต่ภายในปีนี้ซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งก็คืออดแล้วนะ อ่ะ ไหนดูเว็บแพ็กเกจหน่อย เว็บแพ็กเกจไม่ได้ลดนะคะ แต่ว่าทำไมมันลดแต่อันนี้อันนี้ไม่ลด <laughs> ใช่ไหม หน้าเว็บแม่บ้านไม่ได้ไม่ได้เออเนาะ ลดแต่แพ็คแรกนะคะทุกคน โอเค ก็อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะสำหรับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค อืม อ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย